สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกท่านไปเที่ยวค่ะ ก็เสียงอาจจะแหบนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าไอ นี่ค่ะ ก็ บรรยากาศข้างทางก็จะประมาณนี้นะคะ วิวสวยมากๆเลยค่ะ อยู่ที่เชียงไฮ้ค่ะ นั่นของที่เห็นอยู่นั้นเขาก็จะรับส่งไปตามบ้านที่ว่าเราส่งทางอินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะว่าไม่มีที่ไว้ค่ะ เพราะว่าของมันเยอะมากเลย มันก็เลยล้นออกมาจากร้าน ทีนี้เขาก็จะเอามาวางกองไว้แบบนี้ค่ะ เพื่อจะทำการจัดส่งนะคะ วิวที่เซี่ยงไฮ้นี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ วิวสวยมากๆเลยค่ะ ขนาดขนาดข้างทางนะคะ บ้านเมืองเขาคือเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยค่ะ คือเสียงตอนนี้คือเป็นแบบคันคอแล้วก็ไอมากเลยค่ะ ก็จะพยายามไม่อยากใส่เสียงเพลงไปนะคะ เพราะว่า นี่ก็ชมไปเรื่อยๆนี่ค่ะ วิวข้างทางบ้านเขาดูสะอาดเรียบร้อยมากเลยค่ะ เป็นเมืองที่น่าอยู่มากๆเลยค่ะ และสะดวกสบายด้วย นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ในช่วงนี้ก็จะเป็นรถติด ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็ชมไปเรื่อยๆนะคะ ตึกบ้านช่องเขาก็จะประมาณนี้ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะคะ ขอบพระคุณค่ะ นี่ก็มุ่งหน้าไปที่โรงแรมเชงกรีล่าที่เซี่ยงไฮ้นะคะ นี่ค่ะ ไปชมที่โรงแรมว่าจะสวยเหมือนที่โรงแรมบ้านเราไหมคะนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ รถไม่ค่อยติดนะคะ ติดประมาณห้านาทีก็จะรถก็จะวิ่งไปนะคะ นี่ค่ะ ติดไม่นานค่ะ แป๊บเดียวนะคะ นี่ก็จะเป็นการตัดมาทางนี้ค่ะ นี่ก็พาพาพี่น้องลอดอุโมงค์อุโมงค์นะคะ มาดูอุโมงค์ค่ะ อุโมงค์บ้านเขา โอ้โห นี่ค่ะ อุโมงค์เขานี่คือไกลมากเลยนะคะ ก็ทำแบบแบบนี้เลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ เขาทำไม่ให้รถติดนะคะ ป้องกันรถติดนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะมุ่งหน้าไปพักที่โรงแรมกันค่ะ นี่ก็ไปก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใกล้จะถึงที่จุดหมายแล้วนะคะ ต้นไม้บางต้นก็จะใบไม้ร่วงหมดแล้วค่ะ เพราะว่าเข้าหน้าหนาวเนาะค่ะ นี่ค่ะ บางต้นก็จะไม่ร่วงนะคะ ก็ยังคงความสีเขียวได้เหมือนเดิมค่ะ บรรยากาศข้างทางก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะมาถึงโรงแรมแล้วนะคะ
ไปค่ะ นี่ก็มาถึงแล้วค่ะ
ค่ะ ทีนี้เราก็จะเข้า
ว้า
ทางประตูบ้านเขาก็จะเป็นแบบนี้
คริสต์มาส ว้า
นี่ค่ะ ก็
มาถึงแล้ว
มาเที่ยวคริสต์มาสค่ะทุกท่านนะคะ ก็
โอเค
เดินชมเที่ยวไปด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นล็อบบี้นะคะ มันจะมีสองตึกค่ะ ตึก ตึกหนึ่งกับตึกสองนะคะ พอ พอเรามาเช็ค มาเช็คอิน
อ๋อ
เราก็เช็คที่ตึกแรกนะคะ แล้วเราก็จะไปตึกที่สองนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้อยู่ตึกไหนนะคะ เพราะว่ามากับครอบครัวมีครอบครัวแบบนี้ เราก็จะอยู่ตึก ตึกใหญ่ค่ะ ตึกครอบครัวนะคะ ยังไงก็รับชมตอนที่สองนะคะ สวัสดีค่ะ